สวัสดีครับไพรุ่นอีสานบ้านดงน้อยครับคืนนี้แลงนี้ไพรุ่นไต้ไฟแมงดาไว้ช่วง ตอน6 โมงแลงหมดแล้วครับแต่ช่วงค่ำๆเนี่ยก็เลย ขอไปหากินข้าวแลงกิน ข้าวแลงออกมาก็สิพาพี่พาน้องไปหายามครับ โดนแล้วครับบ่ได้ไต่เป็นโอ้ข้ามเดือนแล้วเด้ เดี๋ยวก็เดือนหงายเดี๋ยวก็ บ่ใครมีบ่ใครพ้อก็เลยเศร้าไต่ครับพี่น้อง เลยไพรุ่นเลยสิพาพี่พาน้องไปไต่ พุ่นแล้วครับเปิดไฟไว้พุ่นละเดี๋ยวไฟรุ่นหาไฟมาเพิ่มอีกหน่อยกันจังไป หายามแมงดานำกันครับ ไปพี่น้อง หาเบิ่งแมงดาเบิ่งหาเทียนมี จักโตบ่จักเกี่ยวบ่เป็นสติสิปนเกี่ยวหอมๆจักโตบ่ พาพี่พาน้องให้ ย่ำคืนลองเบิ่ง ช่วงว่างช่วงบ่ายๆก็ฝนตกครับมีน้ำหมองพ่อจอไอ้แกะนี่นะครับนี่ ก็ลิ้นเลื่อย ปอกๆแป๊กๆอยู่เรื่อย นี่ที่เพิ่นว่ามันก็บ่ทันแห้งจักเที่ยดอกเป็นลำเป็นกำจักเที่ยดอกมีแต่ตกลิ้น ปอกๆแป๊กๆอยู่พ่อปานนั้นแหละครับแต่ว่านี่ที่เพิ่นว่า ลิ้นเลื่อยสุมเรื่องครับพี่น้อง ก็ถือว่ายังห่วงอยู่ เสียงเขียดหน่อยเสียงเขียด อีจ้าห้องเขียดอีโมห้องก็บ่ไปแบบอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้านี่ตกเป็นลำเป็นกำให้ พ่อสิได้นั่นปานใดดอก ก็ห้ามปุ๋ยหว่านปุ๋ยไว้แน่ก็พ่อ มันได้เขียวขึ้นก็ไข่อยู่ดอกพ่อมันลิ้นใส่ พ่อปุ๋ยเปื่อยปุ๋ยเสียม ถ้าพี่พ่อน้องหาไต่เบิ่งแมงดาหาเทียมันมี สุเทียมันก็ตกมันบินมามันอยู่พุ่นล่ะครับหลักสูงๆพุ่น วัยรุ่นเฮ็ดไว้หลักสูงๆมันก็เลย ต้องมาหาเอาเรานี่แหละครับหาเทียมันมี พ่อได้เกี่ยวได้ปนบ่จักอันบ่ เกี่ยวแมงดานี่มาว่ามันคักแซ่บคักอยู่เด้ สดๆจาก บ่คือเฮาไปซื้ออยู่ตามท้องตลาดเด้อันนี้มันบ่ได้ปรุงแต่งเนาะมันหอมธรรมชาติ บ่พอโอ้แม่นบ่ บ่แม่นพี่น้อง ไปเบิ่งทางนี้ หาทางไกลก่อนครับจังเข้าไปเลาะเบิ่งทางไกล หาเทียมมันมี สิได้บ่ได้จัก โตจักนั่นบ่ โดนแล้วเด้บ่ได้ไต่ เป็น ห้ามเดือนแล้วล่ะอันนี้กองหญ้าถาเขาอีหมูครับนี่ เขียวติดนี่ ห้ามเดือนแล้วบ่ได้ไต่ก็ อัน ว่ามัน ก็แรงเนาะมันก็บ่มี อันแต่หัวปีมันก็พอได้เกี่ยวอยู่เด้หูไข่อยู่เด้ หาเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย มีตัวบ่ โอ้เห็นเปียกไม้ดำๆวันว่าแม่นอันแมงดา มันว่าแม่น แมงเก็ดเต่าก็บ่เห็นพ่อปอกพ่อแปกเลยบ่ หาดูพี่น้องเอ้ย มีแมงเหลี่ยม3ตัวโอ้ยมันขี้ลายแท้ ครับมันหลอดไฟหลอด ล่างนี่บ่ติดนี่ครับหลอดนี่ ไปรุ่นก็บ่เลยบ่เฮ็ดมัน แต่แจกตามมาเสายามใดพุ่นยังใบมัน กกอัน หูกระจงหรือว่าแพร่บารมีนี่ต้นนี้มีรุ่นอยู่พี่น้องพอรุ่นปลูกนั่น ก็สิติดอยู่ดอก คุณหลายเพิ่นก็เห็นอยู่ตัวโอ้ยเป็นบ่น้อพอรุ่นมันยังว่าอยู่ เป็นอยู่ดอกวันสิติดอยู่แล้วครับนี่ เอาหาเบิ่งแมงดานำกันนี่ก่อนว่าเทียพ่อ จักโตจักนั่นบ่ บ่มา ตกอยู่พี่อยู่บ่ แต่เก่าก็ตกไปทั่วเด้แมงดานี่มันบินเอาแนวบ่ ได้เด้ หาบ่รู้พี่น้องเอ้ย มันมานอนแช่น้ำอยู่นำหมู่นี่บ่ มีซีรี เอ้า ถาเบิ่งจักหน่อยครับเดี๋ยวนี้ก็สิประมาณอยู่ 2-3 ทุ่มเข้าสิ3 ทุ่มแล้วครับ แต่เก่ามันก็มา4 ทุ่ม5 ทุ่ม หาห้ามเที่ยงคืนพุ่นเด้ จังลุ้นกันนำกันครับว่าคืนนี้สิหมานบ่หมาน สิได้ป่นได้แก้วบ่ จังเบิ่งกันยาวๆครับ เด็กแล้วพี่น้อง4 ทุ่ม4-5 ทุ่มแล้วไปพยายามเบิ่งคันบ่คือเฮาก็จึงพักผ่อน สิได้ป่นได้แก้วสิคือซั่นบ่คือมิดซีรี ไต่ใหม่ๆเนี่ยบ่ขายมาปานใดเด้อครับ ก็ 2-3 มื้อ 2-3 คืน4 คืนพุ่นเด้จังมา ให้เฮาจังสิได้มัน บ่แม่นว่ามันสิได้ง่ายๆปานใดแมงดานี่ต้องใช้เวลาจักหน่อยแล้วครับ หาเบิ่ง อาเทียนมี สิพอได้ป่นได้แก้วบ่ พ่อโตบ่ แต่ก่อนมาก็หาลงน้ำเดินน้ำมูนี่เด้มันก็บ่แม่นว่ามันสิไปน้ำไฟเลยไปนี่เลยเด้ คอย เอาแล้วพี่น้องนี่ตัวหนึง นี่ เอาโอ้ยกล่องก็อ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ได้แล้วได้แล้วมาแล้วครับนี่ มาแล้วมาแล้ว นี่โตแล้วครับนี่ถือว่าแล้ว เบิ่งว่าผิดว่าเป็นแมงดา แมงดาแม่เลยครับนี่ ท้องยังไงเป่งๆนี่แมงดาแม่โอ้ ได้แล้วหนึ่งตัว ว้ายนี่เด้พี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่เด้ตัวคูมันน่ะ นี่นอนหงายท้องแดงๆอยู่นี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยวตัวนี้ว่างก่อน นี่ตัวเถิก สมล้นแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เป็นคู่กันเลย เถิกหนึ่งเมียหนึ่ง นี่ โอ้หมันจนได้หมันจนได้พี่น้อง ถือว่าโศกแล้วมื้อนี้ แต่ทีแรกก็ได้2 ตัวอยู่ ถือว่าได้อยู่2 ตัวแล้วเฮา ต้องใช้เวลาครับไต้แมงดานี่บ่แม่นว่าสิ นั่นต้องอยู่ประมาณ3 มื้อ 4 มื้อพุ่นเด้จังพอจังมา ใส่เวลาอีกหน่อยบางคนก็แฟนคลับเพิ่นก็โทรมาถามอยู่ก่อนว่า พอรุ่นเจ้าไต้คือเจ้าได้ทีละ หลายตัวอยู่คือยัง บัดข่อยไต้2 คืนแล้วบ่ได้พ่อโตบ่นะมันต้องใช้เวลาเด้อครับ แต่ว่าช่วงเดือน หาห้ามหาเดือน6นี่ช่วงฝนฤดูกาลลงใหม่นี่ ก็สินั่นอยู่ก็ถือว่าสิหมานอยู่เด้ ก็เริ่มมีแต่ช่วงนั้นมันมาดีแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าต้องใช้เวลาอีกหน่อยครับ มันจังมา หาเบิ่งดีที่หาเตียนมี แม่นบ่ มันใบไม้ซ้ำซะ แต่ก่อนนี่ก็มาตกฮอดพี่เด้ทางเหงาไม้พี่เด้ ไผรุ่นเฮ็ดสูงเพื่อว่าให้มันมาแต่ทางไกล บินมาครับ หาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดตาดีๆ ผู้ใดตาดีๆบอกนะหาเทียพ่อ หาเทียเห็น หาเทียเห็นพ่อดิ ตื่มกันถือว่ามันแล้วครับนี่2 ตัว ถึกหนึ่งแม่หนึ่ง สิมาเป็นคู่กันตัวเบิ่งส่งเนาะ ใส่เวลาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้สิไต้ไฟแมงดา ช่วงฤดูกาลนี้ก็ วัยรุ่นก็สิบ่อยากให้นิยมไต้ปานใดก็ผู้ละช่วง เฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นช่วงหนึ่งไต้ตั๊กแตนแมงมัน มานั่นก็คักอยู่เด้ช่วงนั้น แต่ว่าต้องใช้เวลาช่วงพอจะสิเริ่มเกี่ยวข้าวนี่เริ่มไต้ไปเลยครับ พอคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแมงมันมันสิเริ่มมาช่วงนั้นล่ะ แม่นบ่นี่ก็บ่แม่นดิ นี่ถอกในถังเขามีหยังบ่ จักเนี่ยไปปอกไป แม่งเหลี่ยม3 ตัวทอเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ไปใส่มาใส่ ในล่างนี่ก็บ่มีหยังเลยติ มีซีรีอยู่พี่น้องเอา ให้ไปรุ่นผ้าปีพี่น้องเอา คือปอกหลอกปอกหลอก ปอกหลอกปอกหลอกอยู่มันเสียงหยัง แม่งขาเหนียว โอ้ นี่ครับ เอาให้พี่รุ่นหาอีกจักหน่อยกันให้เดี๋ยวพ่อพี่รุ่นยังสิพาพี่พาน้องมึงอีกทีนึงครับ แถวห่มตะกบนี่ น้ำหงมันบ่มีบ่หึ หากินน้ำบวกน้ำยามปันหยังได้บาน เงียบมิดซีรีพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นหาแนวใส่กัน หาแนวใส่แมงดาสองตัวนี้ก่อนพี่น้อง ใส่กระสังหากระสังมาใส่กัน ใส่กระสังมาไปรุ่นนี่ใส่กระสังไว้ครับพี่น้อง เพื่อว่าให้มัน จึงบ่บินออกนี้กันใส่คู่แล้วมันบินออก แต่งงอขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวมาดู ใส่เราเล็กขัด ใส่เล็กขัดครับ เพื่อว่ามันบ่หมุนออก ปันหนูโลดเด้ว่าติ อ๋อ หาน้ำบวกนี่อีกมั้งเนาะ มีอีกติ ยาม ปันยังเรียกว่าติ ยามปันพี่บาได้กบอยู่ว่าดิเนาะ ผู้หนึ่งหัวขวนวัยรุ่นโอ้ยเป็นรุ่นเลยยามขึ้นอยู่ผู้เดียวเจ้าก็บอกอมบอมอยู่ก็บอกกับพี่กับน้องแล้วครับ เฮ้อ หัวผู้เดียวแบบอยู่อยู่ว่าดิ บอกกับพี่กับน้องครับ โอ้ยยังไงก็ติด พักผ่อนแล้วครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว เอาในมื้ออื่นบ่ล่ะครับพี่น้องมื้ออื่นยังพอกันอีกทีนึงเฮาจังพยายามนำกันพอดีตื่นเด้อกระปุกนี่เด้อหาเที่ยไก่มากินก่อนนะเที่ยมันมี อันมื้ออื่นเช้ายังพอกันอีกคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนครับ ได้2ตัวอยู่ดอกครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องวัยรุ่นอีสานบ้านน้อยครับเช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นพาพี่พาน้อง ไปยามแมงดาครับยามเบิ่งมื้อคืนก็ได้2ตัวอยู่ครับนี่ มื้อคืนก็ได้2ตัวอยู่ ก็ถือว่าถึกหนึ่งแม่หนึ่งครับ ถือว่าได้ป่นได้แก้วละ ไปรุ่นพาพี่พาน้องยามตอนเช้าอีกรอบนึงครับว่ามันสิได้บ่พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งว่า สิได้ป่นได้แก้วบ่ สิได้ตื้มกันบ่อีกจักโตสองโตบ่ เพราะว่าเริ่มไต่ไม้มันก็ อยากมายากก็ถือว่าได้2ตัวนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ ส่วนมากไต่จนว่าลืมข้าว ก็บ่มาเด้เพราะว่ามันเป็น ฤดูนี้มันเป็นฤดู จากแมงดาอยากเข้ายากจักหน่อยบ่คือเดือน6เดือน7ครับเดือน5เดือน6เดือน7ช่วง ฝนลงใหม่ โอ้ยังสถานการณ์ยังปกติอยู่พี่น้อง นี่แม่งกินนุ่นเหลี่ยมได้แม่งกินเตาเพิ่มเติมแน่เล็กน้อย เดี๋ยวไปรุ่นเราหาเนี่ยมาตองออกก่อนจังเบิ่งกันอีกว่า สิได้แม่งกินเตาตัว แม่งเหลี่ยมเป็นตัวเนาะ ก็ถือว่าแม่งนี่บ่หมานก็ได้ยังดีครับได้แม่งกินเตาอยู่โอ้ได้แม่งดาอยู่ นี่พี่น้องรุ่นเรานี่มา เนี่ยตองแม่ง โอ้ แม่งกินเตาก็สิถึงมาอีกตัวนี่ โอ้หมานพี่น้องเอ้ยแม่งนี่บ่อันใดวะ ไต่ไม่กับซ้ำนี่ถือว่า ดีแล้วครับ ครับพี่น้อง คือว่าครับ บ่นั่นก็ได้จุดเด่นก็คือเขาได้แมงดาแล้วครับนี่ สองตัว ถึงหนึ่งแม่หนึ่งนี่ครับ เอาเลยก็ขอบคุณแฟนครับสุหมองสุบอลแล้วครับที่ติดตามที่ชม อิสานบ้านดงน้อยมาตลอดขอบคุณหลายๆด้วยครับผู้ ติดตามมาให้กำลังแรงใจอยู่บ่ขาด ถือว่า ก็ขอให้ FC ผู้สุขคนก็มีความสุขความเจริญครับ สวัสดีคลิปนี้พี่รุ่นไต้แมงดา ยามแมงดาก็ได้สองตัวอยู่ครับ สวัสดีคลิปนี้พี่รุ่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่รุ่นเริ่มพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นหูกระจงตัวครับที่ สีสาวปลูกไว้ ว่าแม่นมันสิตายมันก็สิฟื้นอยู่ครับนี่ ต้นหูกระจงต้นแรกที่ทีมงานปลูกครับ ว่ามันสิตายไปมาฟื้นขึ้นอยู่ครับนี่ กำลังปงใบปงหยังขึ้น แต่ว่าอีกต้นหนึงก็คืออยู่บ่รอดดอกครับเบิ่งส่งจูวิตจูถือกอยู่ ไปรุ่นก็ลืมพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับบรรยากาศบ้านเฮาพายุเข้าแต่ว่าก็ ลิ้นพ่อไปปล่อยนี่นะครับหรือว่า ช่วงเช้านี่ขี้ฟ้าเป็นยางอยู่แต่ว่าก็มันก็ ตกแน่พ่อหนหวยว่าง่าย พ่อปุ๋ยเสียมนี่ บ่กินก็จังจักเที่ยก็อยู่ ปอกปอกเป๊กเป๊กถือว่าบ่เดี๋ยวงูกล้วยออกคอกพุ่นละมันนั่นตกลงมา ก็พ่อเปียกๆนี่ละพ่อสมัยสำนึงนี่ ไปรุ่นเลยพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพายุเข้าครับ ช่วงนี้แต่ว่าบ่แห้ง บักทั่วมีตู้กับบ่ทันดิ จ้อดอกจ้อน้วยดอกครับอยู่สั้นเทิงนี่อยู่เราปลูกเสริมไว้ นะครับ เบิ่งพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆจังได๋ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสุหมองสุบอนที่ติดตาม บ่ว่ามื้อคืนนี่ถ้าพอเกิดทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะว่าโอ้ย ข่อยเบิ่งอิสานบ้านดงน้อย เบิ่งม่วนเบิ่งดีว่าซั่นมีโอกาสเล่าก็สิมาบ่ว่า แฟนคลับอยู่ไสก็ดีครับคันหาเที่ยคิดฮอดคิดถึงอยากมาเยี่ยมมายามก็โทรมาได้ครับโทรมาเล่นมาเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่าสิมาก็โทรมาทักทายเด้อพี่น้อง ต้อนรับเสมอบ่ว่าสิอยู่ นอกอยู่ในอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีครับ ก็โทรมาเล่นมาเยี่ยมมายามก็ขอบคุณหลายๆครับก็ขอให้แฟนคลับสุผู้สุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับเช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง